อ่ามาครับ เปิดยกแรกครับโอ้โหทักทายครับแลกหมัดกันแล้วครับสตางค์ทองกับเสือคิว
ดูน่าจะปิดบัญชีเร็วอีกคู่ครับเอาโอ้ดูล็อกลูกนี้ครับเอาแก้ได้หรือเปล่าครับนี่ครับล็อกอย่างนี้เนี่ยบางทีบางครั้ง
แข็งจริงครับทั้งคู่เลย
หายใจไม่ออกครับเอาครับโอ้
โอ้โห
ยเอาแล้วครับ
สตางค์ทองทิ้งขวาไปครับก้านคอ
เล่นของสูงอีกแล้ว ช่างภาพบอกชอบครับช็อตแบบนี้
นี่
ได้รูปสวยๆครับ
ครับ สตางค์ทองครับมาเข้มครับทรงมาทรงเตะ นี่ครับเสือคิว ลงล่างไปครับ จับเข่าครับ แทงเข้าไป
วางขวาแล้ววนออกไปครับ สตางค์ทอง โอ้ยโดนฮุกซ้ายเสือคิวเอาแล้วครับ ดูนะเป็นมวยเข่านะครับโอ้ เรียบร้อยครับงัดศอกครับเต็มทัดดอกไม้เลยครับ เต็มเต็มหน้าผู้บรรยายครับจบยกแรกอีกคู่หนึ่ง ดุจริงๆครับลุมพินีไฟ แม่ทีมแพทย์เหนื่อยหน่อยครับขึ้นลงขึ้นลงครับอ้าวฟื้นแล้วครับไม่ต้องห่วงครับ อ่ะขอเวลาแป๊บหนึ่งครับใจเย็นๆครับ ให้นักมวยได้เคลียร์ตัวเองนิดนึงครับแต่ว่าปลอดภัยแล้วนะครับอ่ะพร้อมแล้วไปที่น้องเจมส์ครับเชิญครับ
เอาละครับก็ปิดจบได้ตั้งแต่ยกแรกนะครับผู้ชนะได้แก่มุมน้ำเงินครับเสือคิวธนาพลรีสอร์ท มาแบบดุดันครับ